สวัสดีค่พะพี่น้องนี่เช่าจันกัสิ่เดียไปอันส่งเขาเอื่อยเนาะเอื่อยทีพ่นมาตะท้ายเนาะเป็นเอื่อยของหลูปปลกป่าเมย์ลากาพิ่นกักตัวอยู่เมืองนอเนาะเพันพี่น้องตอนนี้เช่าจันกับกำลังสิไปส่งเขาพเพันเอาไปกับน้องอาเพ,พ,พันพี่น้าะจะมาน้อนงอากับน้องสายยางก่อนเนาะตอนนี้กำลังมาเชื่อมเพื่อสัมผัสกันอยู่เนาะ

Ôi xe cái này Thả cái nhùi Cái nằm hốt xưa Cúc nội Cúc càng Hãy <laughs> subscribe เือญอน,นุ่มเลยนะคะอ่ะนุ่มอืมแพ็คหนึ่งไม่เสื่อมฟองนะเพืนน่อนเคยจะไปหายเพิน่นป้าเพิ่นกักตัวอยู่บ้านยังก็อ่ะฮะบ้านชีถั่วนะเพืนน่อนเนาเพิ่นกักตัวอยู่บ้านชีถั่ว มันจะมาซักให้ม <What? S 1> mm ัเมา s á มันจะสมูน้องค์เอาจ์บอกพีกมันเป็ไมาใจนั่น แม้ว่าอยากไปพอ่อนพ่อเนี่ยไรพ่อพ้อนน้ำนมนะเดืดไปก็มีตก้อซ้อนอ้าวอนโอ้อะไรไปทุงยิ่งใหญ่องอันไหนครับมรจ่มาใจงั้นเอาไป่น กระซงเอนนะครกินนามก็วายั่งย่งไก่เนอะอกนาที่หังสบไอเนาะล้เขาก็เลยซื้อขนมซื้อนเดี๋ไปหายเพนเนาะนี่ตอนนี้เขาห่อท่างข้าันฝรังเนห่อท่างขามันห้องจิบห้าเ้าอยู่นีเนาะจึงเช้จริงๆด้วยเช้าจันทร์เนาะ มาจะไข่เพิ่อนเห็นรสุนครับนี่จริงอ่ะเพิ่นกักแล้วเนาอพร่นอกกักไปประมาณเดือนนึงแต่ว่าเพิ่นอามากากอีก่ะกันีนกำลังจีกับสายอะคระบ่อนแล้วน้องแพร่นอกเพราว่าแพร่เพิ่นจีกวนอาทิตย์อาทืตยเนาะ วควอมปลอดภัยของเรามี่มาฮอดนนะพชเนาะนี่ก็คือมองที่ใหื่คมช้าจันทร์โตนะกใช่ หนึ่งก็ทีทขา้าพานแล้วนเนาะพี่นอขวาแล้วมันบมมีมยังเนาะผลผลจะกล้าบ,บานได้เนาะต่ว่วาเหื่ข้อง่างจันย่างอีกมากพี่เนเอขอคนห้ากับคนห้ากับแม่แดเมึงเจตเนาะตอนใส่จักนึ อนนี้เอากำลังตอนนี้เอาก็เอาของมาฝราเนาะเดี๋ยวนของชิเต็นเนาะเพื่อนเนาะเพื่อนกำลังย่างมาเนาะเพื่อนเนาะเพื่อนก็ไดกระนุ่มแล้วก็ไดหน้าแล้วก็ไดเข่าเนาะเพื่อนเนาะเพื่อมาส่งคนเนาะเขาสิบ้างป้าเหมือนเนาะเนาะให้เพื่อนเนาะเพื่อนกำลังย่างมาเอาเนาะ อีจะแบบตอนนี้เพานกำลังยางมากแล้วพายพี่อ่ะกำลังยางมาเอาเนาะเพื่อนได้อ่เพานกำลังยางมากแล้วพายพี่อ่ะมีพายยางมาเอาแล้วเพ่ายยางพังมาก

เอาไปท้ายทุกหักขยัเนี่ยอะไรเนี่ยมันยับจะบ่เลยอ่าเ่็่าพนยาเมยพี่น้องพันกี่ได้ยนตายว่าให้ใส่เงี้ยพนกี่ยใช่อ่ะเอาเอารถ แต่เขาจะเชื่อไม่ได้เมื่อกันบ๊ายบายนี่แมาพี่น้องพี่ก็ยังเมาเลยเนาะของในห้องค่ะฮะพี่ยังเมาของมันเนะหรอไม่ได้สีายยังฮะ มันก็เม็นเรื่องสื่อของจิงนั่นละวามากินไอ้ต้องอันขอดอกกระเจียวใหะ้นี่ออดอกกรเจียวหดอกกระเจียวเราจงปะ ตาม้า้กงทำไมหนักมากครับผมไม่ต้องเอมาเปลยนเลับปล่อยที่นี่ใ่ปล่อยที่นี่เออต้หาจะได้หาจะได้เอาเานมาปล่อยที่นี่ท่อะไรนี่ หลอกก็ไม่โอตรีคนแรกท้องหนึ่งปี้่ไหมกางเสื้นมาเอาเนี่ยเมโตคนนี้าจะใช่มยอนยไนี่ยอ่อ่อะรเยอะนี่นี่ีนนอ่ะอเะ่ยนี่นะเเนอน่อย่ย ไปซื้อ้อกินนล้วพี่น้องเพื่อนมากินมันจุบานนี่ตอนนี้ห้องกับห้าน้อง้องก็ซื้อมันบักกลที่ห้องซื้อมากเลยพี่น้องมาตำแซวแวววคนตำคนตำคนตำงักงัเพี่น้องแาวแววยังโสดเด้อพี่น้องยังบัตไนมีแฟนบวงม อุยตันนี้เขาเก่าอันเอาไปแนะน่ะไม่น่ะอืมในกินแล้ว ม่เหนอยกมันผสมอยู <behaviour> yeah, <c ativos> ่หรอกมันแนมทำไม่แน่เลยสเว่บาดีกระปุกกระปุกบาปทำไม่แน่บ้างเหรอแปลกแนไหมมดีหมดเน้ำเขาหาคือจามั้เห็นได้คนทำไม่แน่แล้ว

เราทกิมีิกอะไรก็ม่กดใดก็ใช่พอที่ทำเสร็จแล้วทำไชอบไปดูใจชอบทำอะไรก็เปทำชอบทำอะไรก็ทำไปแต่ไม่ต้องทำ